สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊เจ๊ในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะอ้าววันนี้ฟุตบอลโลก
Okay.
2022 รอบคัดเลือกโซนยุโรปนัดสุดท้าย
OKJdum สนับสนุนโดย Line @bk8news สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ @bk8news ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ @bk8news
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First นะแล้วก็ใน YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำฝากไปกด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะอีหอยรอดทั้งหลายนะใครที่ดู TikTok ก็ไปตามดูใน YouTube ได้ด้วยนะจ๊ะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลก็แล้วกันนะโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า